ก่อนพระปิ่นเกล้าสวรรคตทรงกราบทูลความลับเรื่องใดถวายรัชกาลที่ 4 เป็นที่ทราบดีว่าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระองค์ได้สถาปนาสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เสมือนเป็นพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งของสยาม และปฏิเสธไม่ได้ว่าการสถาปนาพระปิ่นเกล้าเป็นเรื่องของการเมืองเพื่อคานอำนาจกับกลุ่มขุนนางอย่างแน่นอน ขุนนางกลุ่มที่ทรงอิทธิพลในสมัยนั้นคือ บุนนาค ตระกูลขุนนางเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา ถวายงานรับใช้พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์มาทุกรัชกาล ได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจในช่วงรัชกาลที่ 4 ถึงต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และผู้ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้น เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค ในพระราชพงศาวดารรัชกาลที่ 5 พระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบันทึกไว้ว่า เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์มีอำนาจมากยิ่งกว่าใครๆ ในแผ่นดินเว้นแต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียว นั่นจึงก่อให้เกิดแรงสั่นคลอนต่อพระราชบัลลังก์ว่าเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์จะไม่ซื่อตรงต่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิตประชานาถ หากมีการผลัดแผ่นดินพระปิ่นเกล้าก็เป็นอีกพระองค์หนึ่งที่หวั่นเกรงอำนาจของเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์อยู่ไม่น้อย รัชกาลที่ 5 มีพระราชดำรัสเล่าให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่าในขณะที่พระปิ่นเกล้าประชวรหนักอยู่นั้นรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 เสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งอิศเรศไร้ราชานุสรณ์ที่วังหน้า เพื่อเยี่ยมอาการพระประชวรเมื่อนั้นพระปิ่นเกล้ามีพระราชดำรัสว่าใคร่จะกราบบังคมทูลความลับสักเรื่องหนึ่ง แล้วทรงขับข้าราชบริพารออกไปเหลือแต่เพียงทั้งสองพระองค์พระปิ่นเกล้าและเจ้าจอมมารดากลีบพระมเหสีผู้พยาบาลและเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระปิ่นเกล้า จากนั้นทรงกราบบังคมทูลว่าจะทรงดำรงพระชนม์อยู่ไปได้อีกไม่กี่วัน จึงขอถวายปฏิญาณว่าการที่ได้สะสมกำลังทหารและอาวุธไว้มากนั้นมิได้คิดร้ายต่อรัชกาลที่ 4 เลยแม้แต่น้อยแต่เพราะไม่ไว้ใจเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เพราะเกรงว่าหากรัชกาลที่ 4 สวรรคตเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์จะคิดกำเริบ จึงได้เตรียมกำลังไว้ป้องกันพระองค์ และทรงกล่าวย้ำเตือนว่าหากพระองค์สวรรคตไปแล้ว ขอให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงระวังต่อไปให้จงดี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงพระราชทานปฏิญาณว่ามิเคยสงสัยระแวงพระปิ่นเกล้าว่าจะทรงคิดร้ายต่อพระองค์อย่างไรก็ดีสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบันทึกไว้ว่าพระองค์รัชกาลที่ 4 มิได้มีพระราชดำรัสตอบถึงเรื่องของเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์แต่อย่างใด นอกจากนี้รัชกาลที่ 5 ยังเล่าให้ทราบอีกว่าข้าราชการในราชสำนักบางกลุ่มก็ไม่ไว้ใจเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ถึงกับคิดเข้าเป็นพรรคพวกกันในว่าเพื่อป้องกันรัชกาลที่ 5 แม้เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์จะเป็นที่หวั่นเกรงต่อหลายคนว่าจะเป็นภัยต่อพระราชบัลลังก์ แต่พระเจ้าแผ่นดินก็ทรงเล็งเห็นว่าเจ้าพระยาผู้นี้เป็นคนเดียวที่สามารถเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินได้หากพระองค์สวรรคตก่อนที่รัชกาลที่ 5 จะมีพระชันษาสมบูรณ์พร้อมที่จะปกครองบ้านเมือง และได้ทรงปรึกษาเรื่องนี้กับเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ตามตรง และเมื่อมีการผลัดแผ่นดินแล้วรัชกาลที่ 5 ก็ทรงเคารพยำเกรงเจ้าพระยาผู้นี้เสมอ ทรงเล็งเห็นว่าเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อบ้านเมือง จึงทรงสถาปนาบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็น สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ดำรงตำแหน่ง สมเด็จเจ้าพระยา คนสุดท้ายแห่งกรุงรัตนโกสินทร์